สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านจ้าพบพ้อกันในช่อง มิชาสีดาชาแนลมาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆสไตล์มิชาสีดาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เนาะจ้ะเนาะเป็นวันหยุดของเราจ้า เป็นวันหยุดที่สุดแสนจะฟิน จะฟินขนาดใดเนาะจ้ะเนาะไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยจ้า จ้าแล้วนี่ก็คือความสุขในวันหยุดสุดแสนจะฟินของเราเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปของเฮาแล้วชื่นชอบโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮาแล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำเด้อจ้ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาจ้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้สาก่อนจ้าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อหากมีสิ่งใดเนาะจ้ะเนาะที่ขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้จ้าพบเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดีสู่ผู้สู่คนสวัสดีค่ะ